สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียงทางเอกหนังสือเล่มนี้เป็นผลงานการเขียนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชที่เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 4 บทที่ 4 จากต้นสายถึงปลายทางเนื่องจากเนื้อหาในบทที่ 4 นี้มีความยาวมากจึงขออนุญาตแบ่งเป็นหลายตอนหน่อยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลย บทที่ 4 จากต้นสายถึงปลายทาง 1. คำนำทางแห่งการปรุงแต่งอันสุดโต่งมีสองฝั่งคือ 1. การปล่อยตัวปล่อยใจไหลตามกิเลสหรือการหลงอยู่กับการปรุงแต่งฝ่ายอกุศล หรือกามสุขัลลิกานุโยคอันเป็นเหตุนำไปสู่ทุคติ และ 2. การบังคับกดข่มกายใจ อันเป็นการทำตัวเองให้ลำบากหรือการหลงอยู่กับความปรุงแต่งฝ่ายกุศลหรืออัตตกิลมัฏฐานุโยคอันเป็นเหตุนำไปสู่สุคติ ทางสองฝั่งนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เว้นเสีย พระพุทธเจ้าทรงประกาศทางสายกลางไว้เพื่อให้จิตของผู้ดำเนินตามพ้นจากความปรุงแต่งทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล และน้อมโน้มไปทางอมตะธรรมหรือนิพพาน เหมือนสายน้ำที่ไหลไปสู่มหาสมุทรโดยไม่ติดนิ่งอยู่กับสองฝั่งของแม่น้ำทางสายกลางนี้คืออริยมรรคมีองค์8ประการอันรวบย่อเข้ามาได้ในศีลสมาธิและปัญญา และทรงสอนวิธีการปฏิบัติตามทางสายกลางไว้อย่างหมดจดงดงามในมหาสติปัฏฐานสูตรเพื่อให้ผู้ปฏิบัติตามเกิดสติและปัญญาจนจิตสามารถปลดปล่อยความยึดถือในรูปนามหรือตนเองลงได้แล้วประจักษ์กับนิพพานได้ในที่สุด การจะเริ่มต้นเดินทางสายกลางได้ถูกต้องจำเป็นต้องรู้จักว่าต้นทางของทางสายนี้อยู่ที่ตรงไหนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจ ยิ่งกว่าเรื่องที่ว่าจะกำหนดลมหายใจอย่างไรจะเดินท่าไหนจะนั่งท่าไหนหรือจะเอาจิตวางไว้ที่ตรงไหนเหล่านี้เสียอีก เพราะถ้าผู้ปฏิบัติเข้าใจและเข้าสู่เส้นทางของการปฏิบัติได้ โอกาสที่จะเดินถูกทางและไปถึงปลายทางก็เป็นไปได้มากทีเดียว ผู้เขียนได้สำรวจหาต้นทางของการปฏิบัติธรรม ทั้งด้วยการศึกษาพระปริยัติธรรม และด้วยการรับฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ในสายปฏิบัติ แล้วได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อบางท่านจะเกิดความสนใจที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมกันบ้างซึ่งถ้าเพื่อนชาวพุทธสนใจศึกษาและปฏิบัติธรรมกันมากๆพระพุทธศาสนาจะได้ตั้งมั่นเป็นสมบัติของชาวโลกสืบไปอีกนานๆ 2. ทางสายนี้เรียบง่ายลัดสั้นและน่ารื่นรม เส้นทางธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเป็นเส้นทางเล็กๆสายหนึ่งในบรรดาเส้นทางนับไม่ถ้วนสาย ที่บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายทั้งในอดีตและปัจจุบันได้ค้นพบและประกาศกันไว้ ขอเชิญชวนให้เพื่อนนักปฏิบัติลองศึกษาพิจารณาถึงสิ่งที่ผู้เขียนนำเสนอไว้ในบทความนี้ แล้วทดลองเดินตามทางสายนี้ดูสักครั้งหนึ่ง ท่านไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนักหรอกเพราะ 1. เส้นทางสายนี้เรียบง่ายและธรรมดาอย่างยิ่งคือเพียงลืมตาตื่นก็เห็นได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนแสวงหาทางพ้นทุกข์ที่ไหนให้ไกลตัวเลย 2. เส้นทางสายนี้ลัดสั้นคือเห็นผลเร็วหมายความว่าพอเริ่มปฏิบัติได้ถูกต้องคือพอเกิดมีสติสัมปชัญญะที่แท้จริงขึ้นเท่านั้น ความทุกข์ทางใจ ก็จะหลุดร่วงไปเองต่อหน้าต่อตาอย่างฉับพลันและ 3. เส้นทางสายนี้รื่นรมคือไม่มีความยากลำบากหรือความเสี่ยงใดๆเลย แถมยังมีความสุขความเบิกบานใจเกิดขึ้นเป็นระยะระยะด้วย ด้วยเหตุนี้จึงขอเชิญชวนให้พวกเราทดลองเดินดูสักระยะหนึ่ง ถ้าทดลองแล้วไม่เห็นผลที่น่าพอใจก็เลิกกันไป แต่ถ้าเกิดได้ผลก็นับว่าเป็นกำไรอย่างมหาศาลแก่ผู้ทดลองทีเดียวเพราะเป็นการลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้ผลมากที่สุด ความยากในการเดินตามทางสายนี้มีอันเดียวคือทำอย่างไร จะค้นพบจุดตั้งต้น หรือต้นทางของเส้นทางสายนี้ได้ ถ้าจับได้ว่าต้นทางอยู่ที่ตรงไหน แล้วขึ้นต้นทางให้ถูกต้องเท่านั้น งานที่เหลือจิตเขาจะดำเนินไปเองจนถึงความพ้นทุกข์ในที่สุด 3. เครื่องขัดขวางการเรียนรู้ธรรม ก่อนที่เราจะพิจารณาว่าต้นทางของเส้นทางการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ตรงไหน ผู้เขียนขอเสนอให้เพื่อนนักปฏิบัติขจัดสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ3ประการเรียกว่า ปะปัญจธรรมอันเป็นกิเลสเครื่องเนิ่นช้าเป็นตัวการทำให้คิดปรุงแต่งยืดเยื้อพิสดาร ทำให้เขวห่างออกไป จากความเป็นจริงที่ง่ายๆและเปิดเผย ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆและขัดขวางไม่ให้เข้าถึงความจริง กิเลส3ประการนี้ได้แก่ 3.1 มานะ คือความถือตัวว่าเรารู้ดีแล้วเราเก่งแล้ว หรือผู้แสดงธรรมท่านอื่นก็รู้พอๆกันกับเราหรือเรามันโง่เขลาเบาปัญญาไม่มีทางที่จะเรียนรู้ธรรมได้เลย 3.2 ทิฏฐิ คือการมีความเชื่อมั่นหรือปักใจเชื่อในแนวทางปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดที่มีอยู่เดิม คิดว่าแนวทางของเราที่ทำอยู่นี้เท่านั้นถูกต้อง แนวทางอื่นๆไม่ถูกต้อง ความรู้สึกอย่างนี้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างมาก พอได้ฟังสิ่งใดที่ขัดแย้งหรือแตกต่างจากความเชื่อเดิมก็เกิดโทสะเสียแล้ว ทำให้การพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆของตนเองทำไม่ได้ หรือพอได้รับฟังสิ่งใหม่ๆก็คิดเปรียบเทียบกับข้อมูลเดิมอยู่ตลอดเวลา ทำให้ขาดความตั้งใจมั่นที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆ ด้วยเหตุนี้เอง พวกเราจึงควรทำตนให้เป็นเสมือนถ้วยชาที่ว่างเปล่าเสียก่อน จึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผู้เขียนจะกล่าวต่อไปนี้ได้อย่างง่ายดาย และเมื่อเข้าใจแล้วจะไม่เชื่อถือก็ไม่ว่ากัน อย่าเพิ่งปฏิเสธ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจก็ขอบคุณมากแล้ว 3.3 ตัณหา คือความอยาก ในที่นี้หมายถึงความอยากที่จะปฏิบัติธรรม และความอยากที่จะบรรลุธรรม เมื่อมีความอยากก็จะเกิดการกระทำตามอำนาจของความอยากต่างๆนานา ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ตัณหาเป็นผู้สร้างภพ คือสร้างความปรุงแต่งหรือการงานทางใจที่เรียกว่ากรรมภพขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพียรทำอะไรบางอย่างเพื่อละอกุศล และการเพียรทำอะไรบางอย่างเพื่อเจริญกุศล เช่นการพยายามทำสติ สมาธิ ปัญญา และวิมุตติให้เกิดขึ้น โดยเชื่อว่าถ้ามีความเพียรปฏิบัติ และสร้างความปรุงแต่งฝ่ายกุศลให้เต็มที่แล้ว จะรู้ธรรมได้ในที่สุด แท้จริงแล้วการมีความเพียรชอบนั้น ไม่ใช่เพียรโดยเอากำลังเข้าหักหานกับกิเลส หรือพยายามบังคับให้กุศลเกิดขึ้น เพราะธรรมทั้งปวง ทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ต่างก็เป็นอนัตตา คือไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใคร ความเพียรเช่นนั้น จึงไม่ใช่สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ เพราะยังประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ว่าเราจะละอกุศล และทำให้ธรรมฝ่ายกุศลเกิดขึ้นได้ตามใจปรารถนา แต่เป็นมิจฉาวายามะ อันมีตัณหาอยู่เบื้องหลังการปฏิบัติธรรม และมีความหลงผิดเป็นเครื่องชี้นำ ส่วนความเพียรชอบนั้น เพียงมีสติก็เกิดความเพียรชอบแล้ว คือทันทีที่สัมมาสติเกิดขึ้น อกุศลก็เป็นอันถูกละไปแล้ว และกุศลก็เริ่มเจริญขึ้นแล้ว สมดังที่หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระท่านสอนว่า เมื่อใดมีสติ เมื่อนั้นมีความเพียร เมื่อใดขาดสติ เมื่อนั้นขาดความเพียร ดังนั้นแม้จะพยายามเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิตลอดวันตลอดคืนถ้าไม่มีสติก็ยังไม่ได้ชื่อว่าทำความเพียรชอบพวกเราควรสลัดภาพลวงตาที่ว่าการปฏิบัติธรรมคือการที่ต้องเพียรพยายามทำอะไรที่ยากๆตั้งมากมายหลายอย่างอันเป็นความปรุงแต่งฝ่ายดีหรือปุญญาภิสังขารหรือกุศลาภิสังขารซึ่งมีรากเหง้ามาจากอวิชชาเพราะแท้ที่จริงแล้วความเพียรพยายามปรุงแต่งฝ่ายดีนั้นแหละเป็นเครื่องขัดขวางการบรรลุธรรม ในขณะที่การบรรลุธรรมเกิดจากการรู้ทันและก้าวข้ามความปรุงแต่งทั้งปวงได้ต่างหากถ้าไม่ปรับทัศนคติเสียก่อนพวกเราจะเข้าใจในสิ่งที่ผู้เขียนบอกเล่าให้ฟังได้ยากเหลือเกินเพราะแม้ผู้เขียนจะกล่าวว่า จงอย่าปรุงแต่งการปฏิบัติขึ้นมา แต่ให้รู้ทันความปรุงแต่งคือรูปนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานทางใจที่กำลังปรากฏอยู่พวกเราก็จะต้องคิดว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ปรุงแต่ง และทำอย่างไรจึงจะรู้ทันความปรุงแต่งได้ อันจะนำพวกเราให้ถลำเข้าไป ในโลกของความคิดนึกปรุงแต่งต่อไปอีก แทนที่จะรู้ตื่นและเบิกบานขึ้นในฉับพลัน เพราะพวกเรามุ่งแต่จะทำโดยละเลยการรู้ เมื่อผู้เขียนกล่าวว่าการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้ความเพียรทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แม้กระทั่งการทำกุศล ก็อาจทำให้เพื่อนนักปฏิบัติจำนวนมากไม่เชื่อถือ เพราะขนาดเพียรพยายามปฏิบัติธรรมกันแทบตายก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในทางธรรมเลย คือยังไม่เห็นวี่แววว่าจะพ้นทุกข์ได้ที่ตรงไหน ส่วนมากพอเริ่มปฏิบัติก็มักจะมีความทุกข์เพิ่มมากขึ้นอีก แล้วผู้เขียนยังมีหน้ามาเสนอได้ว่าไม่ต้องเพียร คำกล่าวนี้จะใช้ได้อย่างไรกันเพราะใครๆก็สอนให้เพียรทำให้มากทั้งนั้น เพิ่งจะเคยได้ยินจากผู้เขียนนี่แหละที่บอกว่าไม่ต้องเพียรเพราะถึงเพียรก็ไม่สำเร็จความจริงผู้เขียนไม่ได้พูดเอาเองแต่เรื่องเคยมีมาแล้วดังที่ท่านพระอานันทเถระหรือพระอานนท์ได้เล่าถวายคณะสงฆ์อันมีท่านพระมหากัสสปะเป็นประธานในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกดังต่อไปนี้ 1. ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงามอันพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง 2. เทวดานั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ท่านผู้มีอายุเราไม่พักอยู่ไม่เพียรอยู่ข้ามโอคะได้แล้ว ถามข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็พระองค์ไม่พักไม่เพียรข้ามโอคะได้อย่างไรเล่า ตอบ ท่านผู้มีอายุเมื่อใดเรายังพักอยู่เมื่อนั้นเรายังจมอยู่โดยแท้ เมื่อใดเรายังเพียรอยู่เมื่อนั้นเรายังลอยอยู่โดยแท้ ท่านผู้มีอายุเราไม่พักเราไม่เพียรข้ามโอคะได้แล้วอย่างนี้แล เทวดานั้นกล่าวคาถานี้ว่า นานหนอข้าพเจ้าจึงจะเห็นขีณาสวพราหมณ์ผู้ดับรอบแล้วไม่พักอยู่ไม่เพียรอยู่ข้ามตัณหาเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในโลก 3. เทวดานั้นกล่าวคำนี้แล้วพระศาสดาทรงอนุโมทนา ครั้งนั้นแลเทวดานั้นดำริว่า พระศาสดาทรงอนุโมทนาคำของเรา จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วก็หายไปณที่นั้นแล หมายเหตุเนื้อหาจากโอคะตรณสูตรที่1ว่าด้วยการข้ามโอคะพระไตรปิฎกเล่ม15พระสุตตันตปิฎกเล่ม7สังยุตตนิกายสักคาถวรรค คำว่าพักอยู่นี้พระอันธกถาจารย์ท่านอธิบายว่าหมายถึงการปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลสเป็นการหลงปรุงแต่งฝ่ายชั่วหรืออกุศลาภิสังขารอันเป็นการปฏิบัติที่ย่อหย่อนหรือกามสุขัลลิกานุโยคและทำให้ผู้ปฏิบัติจมลงในอบายภูมิ ส่วนคำว่าเพียรอยู่หมายถึงการหลงปรุงแต่งฝ่ายกุศล หรือกุศลาภิสังขารอันเป็นการปฏิบัติที่ตึงเกินไป ทำตนให้ลำบากหรืออัตตกิลมัฏฐานุโยคแต่ก็ทำให้ผู้ปฏิบัติไปสู่สุคติภูมิได้ ลองสังเกตดูเถิดว่า เมื่อพวกเราไม่ได้คิดถึงการปฏิบัติธรรมพวกเราก็มักจะหลงไปกับโลกจมแช่อยู่กับกิเลสแต่พอคิดถึงการปฏิบัติธรรมเท่านั้นพวกเราก็จะเริ่มเกิดการกระทำทางกายและทางใจตั้งมากมายหลายอย่างเพื่อปรุงแต่งกุศลขึ้นมาเช่นพยายามบังคับจิตที่ไม่สงบให้สงบทำจิตที่ไม่ดีให้ดี ขัดขวางหรือพยายามทำลายอารมณ์อันเป็นทุกข์และอกุศล ตลอดจนพยายามสร้างและรักษาอารมณ์อันเป็นสุขและกุศลไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพยายามสร้างสติ สัมมาสมาธิ ปัญญา และวิมุตติให้เกิดมีขึ้น โดยหวังว่าถ้าทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นอย่างถาวรได้แล้ว ย่อมจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ดังนั้นพวกเราจึงหลงสุดโต่งอยู่ในอาการสองอย่างคือ ถ้าไม่เพียรก็พัก และถ้าไม่พักก็เพียร การพักเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ส่วนการเพียรนนั้น จะขอยกตัวอย่างให้พวกเราดูสักเล็กน้อย ในเรื่องเกี่ยวกับการพยายามปรุงแต่งทำฝ่ายกุศล ได้แก่ สติ ศีล สมาธิ ปัญญา แม้กระทั่งวิมุตติก็ยังมีผู้อุตส่าห์ปรุงแต่งขึ้นมาจนได้ ตัวอย่างของการปรุงแต่งสติก็เช่น 1. การพยายามจะทำให้สติเกิดขึ้นด้วยการ กอไก่ พยายามเอาสติไปจดจ่อหรือตรึงความรู้สึกไว้กับอารมณ์อันใดอันหนึ่ง โดยมุ่งหวังว่าจะไม่ให้เผลอหรือขาดสติได้ เช่น เอาสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจ ที่ท้อง ที่ร่างกายทั้งกาย ที่คำบริกรรม หรือแม้กระทั่งสิ่งภายนอก เช่นพระพุทธรูป ลูกแก้ว และเปลวเทียนเป็นต้น ขอไข่ พยายามซอยขั้นตอนการเคลื่อนไหวร่างกายให้ละเอียดยิ่งขึ้น เช่น ทำจังหวะการเคลื่อนไหวมือ เท้า และลมหายใจเป็นต้น และคอควาย พยายามกระทบผัสสะทางกายแรงๆ เพื่อให้เกิดความรู้สึกตัว เช่น เดินกระแทกส้นเท้าแรงๆ เดินโคลงตัวแรงๆ เคาะนิ้วและเขกโต๊ะเป็นต้น หรือ 2. การส่งสติเข้าไปจมแช่อยู่กับอารมณ์ที่กำลังปรากฏทางทวารทั้ง6ด้วยความจงใจอันเจือด้วยโลภะ เพราะทราบว่าสติมีหน้าที่จับอารมณ์ให้มั่น จึงจงใจจะจับอารมณ์ให้มั่น ความจงใจทั้งหลายเหล่านี้ทำให้สติเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นเพียงเครื่องระลึกรู้อารมณ์ ไปเป็นเครื่องเพ่งอารมณ์โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากการพยายามสร้างสติปลอมๆ ได้แก่ การหลงเพ่งนิ่งอยู่กับอารมณ์บ้าง หลงจมแช่อยู่กับอารมณ์ โดยมีความรู้สึกว่ากำลังรู้ความเกิดดับของอารมณ์บ้าง หลงเพ่งนิ่งอยู่กับกายบ้าง หลงจมแช่อยู่กับกาย โดยมีความรู้สึกว่ากำลังรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาบ้าง จิตจะเกิดอาการหนักๆแน่นๆ แข็งๆ ซึมๆ ทื่อๆ อันเป็นลักษณะของอกุศลจิตทั้งสิ้น อันหนึ่ง การเพ่งนิ่งอยู่กับอารมณ์ทั้งภายในและภายนอก ทั้งรูปและนามนั้น เป็นเรื่องที่สังเกตให้รู้ทันได้ง่าย แต่การส่งใจเข้าไปจมแช่เพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์นั้น รู้ทันได้ยาก เพราะเจ้าตัวจะรู้สึกว่า ตัวเองรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่แท้ๆ และมีความรู้สึกตัวต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาด้วย สิ่งใดจะเกิดขึ้นทางกาย หรือทางใจก็รู้ได้หมด เรื่องนี้หากผู้ปฏิบัติจะเฉลียวใจสักนิดว่า ตนกำลังจงใจเอาสติไปจมแช่อยู่กับรูปนามด้วยอำนาจของโลภะ และสภาวะรู้ดังกล่าว เกิดได้ต่อเนื่องมากเป็นชั่วโมงชั่วโมง แทนที่ความรู้สึกตัวจะเกิดดับเป็นขณะขณะ พร้อมกับจิตอย่างที่ควรจะเป็น ถ้าเฉลียวใจมองเห็นสภาวะอย่างนี้ ก็จะพ้นจากการปฏิบัติที่ผิดพลาดตรงนี้ได้ แต่ถ้าเชื่อมั่นว่าตนกำลังรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งที่กำลังหลงส่งจิตเข้าไปจมแช่อยู่กับอารมณ์ ด้วยอำนาจของโลภะ ก็คงต้องติดอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกนาน ตัวอย่างของการปรุงแต่งศีลก็เช่น การไปขอรับศีลจากพระภิกษุ แล้วพยายามกดข่มควบคุมจิตใจและร่างกายของตน ไม่ให้ทำผิดศีล เป็นการถือศีลด้วยความยากลำบากและเคร่งเครียด ถ้ารักษาไว้ได้ก็จะพอใจและมีมานะเพิ่มขึ้น ถ้ารักษาไว้ไม่ได้ก็จะเสียใจหงุดหงิด เป็นทุกข์ใจเป็นต้น ตัวอย่างของการปรุงแต่งสมาธิก็เช่น การพยายามทำจิตให้สงบ พยายามให้จิตรวมสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว พยายามทำจิตให้เสื่องซึม ไม่รู้ร้อนรู้หนาว นอนแช่อยู่กับอารมณ์อันหนึ่ง บ้างก็เตลิดเปิดเปิง ไปถึงขั้นพยายามนั่งให้เกิดหูทิพตาทิพ ยิ่งเห็นผีเห็นเทวดา หรือมีอำนาจทางจิตได้ ก็ยิ่งสำคัญกว่าสมาธิของตนดีเป็นต้น ตัวอย่างของการปรุงแต่งปัญญาก็เช่น การใช้ความคิดพิจารณาร่างกายจิตใจของตนว่าเป็นปฏิกูล เป็นอสุภะ เป็นธาตุ เป็นขันธ์ เป็นรูปนาม ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา เป็นต้น ทั้งนี้บางท่านเชื่อว่าการเจริญวิปัสสนาทำได้ด้วยการคิด แต่การคิดอย่างมีระบบระเบียบ หรือคิดอย่างมีโยนิโสมานสิการ ทั้งที่ความจริง วิปัสสนาไม่ใช่เรื่องของการคิด แต่วิปัสสนาเป็นเรื่องของการมีสติปัญญา เข้าไปประจักษ์สภาวะธรรม และความเป็นจริงของรูปนามจริงๆต่างหาก แม้ในขั้นเริ่มต้นเจริญวิปัสสนา ในระดับอุพยัพพยญาณ ก็ต้องรู้รูปนาม โดยพ้นจากจินตามยปัญญาไปแล้ว ตัวอย่างของการปรุงแต่งวิมุตติก็เช่น การแกล้งทำจิตใจให้เลื่อนลอย แกล้งทำจิตใจให้กว้างขวาง แกล้งทำจิตใจให้ว่างเปล่า เกาะนิ่งอยู่กับอารมณ์ว่างๆ หรือความไม่มีอะไร อันเป็นการเจริญอรูปฌาน หรือดับความรับรู้ คือดับจิต จนเหลือแต่รูปกายแข็งทื่อไร้ความรู้สึกอยู่ อันเป็นวิธีการที่จะนำไปเกิดเป็นพรหมลูกฟัก หรือกำเนิดในอสัญญาสัตตาภูมิเป็นต้น มีข้อที่ควรสังเกตประการหนึ่งก็คือ การปรุงแต่งสติ ศีล สมาธิ ปัญญา และกระทั่งวิมุตตินั้น สามารถปรุงแต่งทีละส่วนได้ ทั้งที่ในความเป็นจริง องค์ธรรมฝ่ายกุศลเหล่านี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันไป โดยเฉพาะศีล สมาธิและปัญญานั้น จะต้องเกิดร่วมกันในเวลาที่อริยมรรคเกิดขึ้น แม้ในขั้นของการเจริญ บุพภาคมรรค คือขั้นที่ลงมือเจริญสติ ก็เป็นการอบรมทั้งศีล สมาธิและปัญญานั่นเอง ไม่ใช่เวลาหนึ่งถือศีล เวลาหนึ่งทำสมาธิ และอีกเวลาหนึ่งเจริญปัญญา ทางสายกลางเป็นทางเล็กๆสายเดียว ท่ามกลางเส้นทางแห่งความสุดโต่งมากมาย และเป็นเส้นทางที่พบเห็นได้ยาก เนื่องจากเป็นเส้นทางของการไม่พักและไม่เพียร ไม่ปรุงแต่งทั้งอกุศลและกุศล จึงเป็นกุศลชั้นเลิศ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทรงค้นพบทางสายกลางนี้ได้ด้วยพระองค์เอง ดังพระพุทธวจนะที่ว่า ดูกละภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ที่สุด สองอย่างนั้น นันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิด ทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ส่วนพวกเราผู้เป็นสาวกนั้น จะสามารถดำเนินไปตามทางสายกลางได้ถูกต้อง ก็ด้วยการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ ซึ่งบทความเรื่องนี้จะได้กล่าวถึงเส้นทางสายกลาง และการดำเนินไปตามทางสายกลาง ในแง่มุมของการปฏิบัติ โดยไม่พักและไม่เพียรต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบนะครับ กลับมาติดตามเนื้อหาของบทที่ 4 ใน EP ถัดไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ